10 อันดับตัวละครที่เก่งที่สุดในจักรวาล Gundam Build Fighters และ Build Divers จะมีใครกันบ้าง ไปดูกัน อันดับที่ 10 มิคามิริคุ ริคุนั้นเป็นพระเอกจาก Gundam Build Divers นะครับผมมีความสามารถในการบังคับหุ่นค่อนข้างสูงเลย ถนัดใช้หุ่นระยะประชิดนะ อย่าง Double O Sky Double O Diver แถมตัวริคุนั้นยังมีทักษะในการเป็นผู้นำอีกด้วย จนถึงปัจจุบันริคุได้พัฒนาฝีมือไปไกลแล้ว แต่ถ้าเกิดไม่มีซาร่าจังเขาคงมาไม่ได้ไกลขนาดนี้ อันดับที่ 9 นิว นิลเซน หนุ่มน้อย Early Genius นะครับผู้เป็นอัจฉริยะผู้มีพรสวรรค์หลายด้านไม่ว่าจะคาราเต้หรือด้านวิทยาศาสตร์ ได้หันมาจับกันพลา Battle เพื่อจะศึกษาข้อมูลของอนุภาคพัสกี้ จนทำให้เขานั้นไต่เต้าขึ้นมาเป็นระดับ top ของวงการกันพลา Battle ถึงขนาดที่สามารถล้มตัวแทนอเมริกาที่เป็นแชมป์อยู่ปัจจุบันได้ อันดับที่ 8 คามิกิเซไคและฮิโรโตะคุกะ อันดับนี้ขออนุญาตจัดเป็น 2 คนเลยแล้วกันเพราะว่ารักพี่เสียดายน้อง คนหนึ่งนะฮะเซไคมาจาก Gundam Build Fighters Try ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือฮิโรโตะพระเอกจาก Gundam Build Divers Re-Rise เซไคนะฮะถือว่าแข่งชนะเลิศระดับประเทศไปแล้วใช่ไหม และปัจจุบันเนี่ยในภาค Build Vita World เนี่ยก็ทัวร์ชนะทั่วญี่ปุ่นกันหมดแล้ว ส่วนฮิโรโตะนะฮะความสามารถด้าน fighter ก็ค่อนข้างสูงเลย สามารถต่อกรกับแชมเปี้ยนได้อย่างสูสี และในด้านของการเป็น builder ก็มีความสามารถสูงเหมือนกัน ซึ่งทั้งสองคนนะฮะที่จัดมาให้อยู่ในอันดับเดียวกัน เพราะว่าถ้าเกิดนำไปแยกนะฮะเดี๋ยวพระเอกภาค Build Divers เขาจะไม่ติดอันดับที่ 10 เนาะ อันดับที่ 7 ลูคัส เนเมซิส ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าพี่ตูนแอบอวยนะฮะ <laughs> โผล่มาใน Gundam Build Fighters Try นะครับ ตอนท้ายๆเรื่องเลย โดยที่ลูคัส เนเมซิสเนี่ยเขาเก่งระดับที่เป็นตัวแทนของยุโรปเลยนะ โดยเรื่องความสามารถนี่ครบเครื่องอยู่แล้ว แต่เสียดายที่ในภาคไทยนั้นนะมันเป็นการแข่งขันแบบทีม 3 คนใช่ไหม และลูกทีมของเขาอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมาก แล้วเขาต้องเจอแบบ3รุม1มันก็เลยต้องแพ้ไปในที่สุดนะครับ อันดับที่ 6 อีโอลิเซ ตัวนี้นะครับพระเอกจาก Gundam Build Fighter ภาคแรกนั่นเอง มีความสามารถในการเป็น builder เนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในจักรวาลเลยนะผมว่า แต่ถ้ามาในส่วนของการเป็น fighter เนี่ยก็ขอให้อยู่อันดับที่ 6 พอ โดยที่ความสามารถของเขานะฮะในปัจจุบันสามารถพอฟัดพอเหวี่ยงกับเมจินได้เลย แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่สามารถเอาไปชนะเมจินได้หรืออันดับต่อๆไปได้นะครับผมก็เลยยกอันดับที่6เนี่ยกลางๆไว้ให้อีโอลิเซขวัญใจมหาชนนั่นเอง